ที่นี่สถานีโทรทัศน์ MeoStar World เชิญรับชมนิทานน้องเป็ดอินดี้มีนิสัยไม่ดีนะครับ ความยาวกว่า 1 ชั่วโมง และมีโฆษณาพัก และรายการข่าว เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไป รายการต่อไปข่าวต้นชั่วโมง BY MeoStar World ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ความยาว 1 ชั่วโมง และมีโฆษณาพักนะครับ นี่คือข่าวแจ้งเตือนจากโทรทัศน์ MeoStar World แห่งประเทศไทย หลังจากนี้สัปดาห์หน้าค่อยมาเจอพบกับ MeoStar World หายจากป่วยเป็นไข้และหายเจ็บปวดกลับมาออกกำลังกายปกติครับ